มาต่อกันใน อี พี ที่สองกับ Vios คันนี้ที่น้ำแห้งมานะครับ คันนี้นะครับเสื้อสูบฝาสูบก็กลับมาจากโรงกลึงแล้วนะครับ คันนี้ก็ท่อนล่างก็ประกอบเสร็จแล้วครับเพลาข้อเหวี่ยงใส่เรียบร้อยนะครับลูกสูบสี่ลูกนะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับเสื้อสูบนะครับใส่หน้าเก็บหน้าเรียบใส่หน้าไป ศูนย์จุดสอง มิลนะครับเสื้อมโก่งเยอะนะครับ ลูกสูบก็ปาดเก็บหัวไปหน่อยนะครับ ปาดหัวสูบทิ้งหน่อยครับตามสูตรเนาะเพื่อไม่ให้กำลังอัดมันเยอะเกินไปนะครับแต่ปาดเยอะก็ไม่ได้นะรถกำลังอาจจะหาย รถจะไม่มีแรงวิ่งนะครับ คันนี้เช็คแล้วเสื้อสูบไม่ได้แตกนะครับก็เอามาประกอบต่อนะครับ คันนี้นะครับมีควันไซส์ห้าสิบด้วยนะครับ ควันไซส์ห้าสิบด้วยนะครับนี่ ตอนแรกผมจะไม่คว้านเนาะใน อี พี ที่หนึ่งที่บอกไป นะครับ แต่ว่าก็สองจิตสองใจนะครับสองจิตสองใจ ก็ว่าจะคว้านไม่คว้านดีแต่ก็ตัดสินใจคว้านให้ลูกค้าไปเลยครับคันนี้ไมล์วิ่งมาสองแสนกว่ากิโลแล้วนะครับ เออเอออยู่นี่นะครับ ตอนที่ผมวัดปากแหวน standard นะครับ มันวัดได้ ศูนย์จุดสี่ห้า กว่าแล้วนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า กว่าแล้วนะครับ พิกัดมันได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ก็มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังใช้ได้นะแต่ว่ามันก็หลวมละ รถ Vios อะเครื่องหลวมไม่กิมันจะไม่เป็นควันขาวนะครับแต่ว่าน้ำมันเครื่องมันหายแต่ถ้าคันไหนมันหลวมหนักมากๆมันจะเป็นควันขาวรถตระกูลโตโยต้าจะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ รถดีเซลด้วยนะครับมันไม่ค่อยมีควันขาวนะครับแต่ไอกระทุ้งมันออกไอระบายไอออกกินน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องหายนะครับ ก็ตัดสินใจคว้านไปเลยดีกว่านะครับ แหวนหนึ่งนะครับผมก็ประกอบอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ แหวนหนึ่งผมวัดได้ที่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองสาม ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ standard ปกตินะครับ แหวนสองวัดได้ ศูนย์จุดสาม กว่าเกือบ ศูนย์จุดสี่ ก็ยังได้อยู่นะครับแหวนหนึ่งวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอันนี้ได้ปกติ คือผมก็ประกอบมาหลายตัวเนาะ ก็ยังจำไม่ได้เหมือนกันนะครับประกอบทีผมก็ต้องเอาคู่มือมาเปิดทีนึงนะครับ อันนี้คือส่วนของเสื้อสูบนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูลูกสูบหน่อยนะครับ ลูกสูบนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกับที่โรงงานผู้ผลิตเขาให้มานะครับเป็นยี่ห้ออาร์ตนะครับนี่อาร์ตนะครับไซส์ห้าสิบนะครับ แหวนก็ เป็น ที พี เหมือนกันนะครับไซส์ห้าสิบนะครับอันนี้คือส่วนของเครื่องท่อนล่างนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ส่วนของอะไหล่ที่ซื้อมาแล้วบ้างนะครับ ส่วนของอะไหล่ที่ซื้อมาแล้วนะครับ นี่พอดีวางไว้ในห้องเนาะ จะไล่ดูให้เป็นอย่างๆเลยนะครับอย่างแรกนะครับหัวเพลาขับนอกนะครับยี่ห้อ จี เอส พี เนาะ ในท้องตลาดบ้านเรา จี เอส พี ถือว่าค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับเนาะแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงกว่ายี่ห้ออื่นหน่อยแต่ว่าคุณภาพอะผมประกอบมามันประกอบง่ายมันเหมือนถ้ามันทำเหมือนของแท้นะครับ มันผิดกันนิดผิดกันหน่อยแต่มันแทบจะเหมือนกันเลยครับยี่ห้อ จี เอส พี นี้เนาะอย่างต่อมานะครับปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็แท้นะครับ Vios ก็เป็นปัญหาบ่อยมากกับปั๊มน้ำเทียมปั๊มน้ำเทียบยังไงก็ไม่จบนะครับต้องซื้อแท้ เพราะว่าใช้ไปบางทีปีสองปีครึ่งเดือนหอนอีกแล้วบางทีไม่ทันรั่วหอนก่อนนะครับ มอเตอร์พัดลมนะครับมอเตอร์พัดลมเป็น เดนโซ่นะครับเดนโซ่เนาะยี่ห้อนี้ผมใช้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ได้เบิกห้างนะครับ ถ้าถ้าเบิกห้างมันแพงเราใช้เป็นเดนโซ่เอาเพราะว่าเป็นผู้ผลิตเดียวกันนะครับเนี่ยเดนโซ่เนาะ อย่างต่อมานะครับประเก็นฝาสูบเนาะ ประเก็นฝาสูบก็ แท้นะครับ แท้แน่นอนนะครับ ยางฝาวาล์วนะครับไล่มาทีละอย่างเลยนะครับยางฝาครอบวาล์วแท้นะครับ ปะเก็นท่อน้ำข้างเครื่องนะครับอันนี้ก็เบิกศูนย์มาเลยนะครับเพราะว่าร้านอะไหล่เขาไม่มีเก็บเนาะ O-ring วี วี ที ไอ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนักมากนะครับสำหรับ Vios ถ้าเอาลิงเทียบใส่มันไม่ค่อยจบครับมันรั่วต้องแท้ห้างนะครับถึงมันถึงจะจบ สะพานโซ่ตัวดันโซ่นะครับโซ่ราวลิ้นหนึ่งเส้นนะครับนี่นี่ก็แท้เหมือนกันนะครับ ชุด O-ring ต่างๆนะครับชุด O-ring ต่างๆหน้าเครื่อง O-ring แท้งอ่างนะครับ ยางหมวกวาล์วอันนี้คือเทียบเกรดให้นะครับไม่ใช่แท้เบิกห้างเนาะแท้เบิกห้างผมเคยไปเช็คตัวหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทนะครับห้าร้อยกว่าแล้วคูณสิบหกตัวนะครับ ราคาค่อนข้างแพงมากนะครับอันนี้ก็เทียบเอานะครับได้ประหยัดเงินลูกค้าด้วย ซีลต่างๆนะครับก็ แท้เบิกห้างเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับซีลท็อกเกียร์ออโต้คันนี้ท็อกเกียร์ออโต้รั่วนะครับ ซีลเพลาข้างอ่ามีซีลเพลาข้างด้วยนะครับ ซีลเพลาข้างซ้ายขวาคันนี้ซีลเพลาข้างรั่วนะครับก็เลยเปลี่ยนไปซีลคอหน้านะครับ อะไหล่ประกอบเครื่องคันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอะไหล่เดี๋ยวมันเหลือกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกขาดวาล์วน้ำไปตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปซื้อให้นะครับแล้วก็แผงแอร์เดี๋ยวต้องออกไปซื้ออีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องให้เสร็จเป็นตัวก่อนนะครับเนาะ อย่างต่อมานะครับฝาสูบเนาะ ฝาสูบนะครับนี่ ใส่มาเงาวับเลยนะครับฝาสูบโก่งไม่เยอะนะครับแค่เก็บผิวเบาๆเนียนๆแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับที่จะโก่งบางคันมาปาดไป ศูนย์จุดสอง นู่นนะ คันนี้เสื้อมันโก่งเยอะกว่าครับฝา Vios มันไม่ค่อยโก่งครับน้อยที่จะโก่งนะครับอันนี้เดี๋ยวก็รอประกอบวาล์วใส่ยางหมวกวาล์วคืนไปนะครับ อ่าอันนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวขี้ทรายโดนหน้าเสียอีก ถุงนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปประกอบคืนที่อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวก็ไปล้างเครื่องต่อนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไป ประกอบเครื่องก่อนนะครับ